างนึงนะครับ ในการที่จะจ่ายผู้ประกันตน หกสิบ บาทนะครับ ก็คือ นี่นะครับบิ๊กซีนะครับเขาก็เขียนว่าชำระเงินนะครับได้ที่นี่ เดี๋ยวเรามาถามเขากันครับว่าถ้าเราจะจ่ายเงินผู้ประกันตนเนี่ยจ่ายได้หรือเปล่านะครับ แล้วต้องใช้บัตรประชาชนหรือเปล่านะครับแต่ที่เรารู้แล้วว่าตู้บุญเติมเนี่ยไม่ต้องใช้นะครับ แต่เติมแต่จ่ายไม่ได้นะครับ แอปเด้งตลอดเวลาเดี๋ยวตามเข้ามาเลย จ่ายเงินประกันสังคมได้ไหมครับ จ่ายได้ครับ
มาตราสามเก้า
มาตรา สี่สิบ ครับ ต้องใช้บัตรประชาชนไหมครับ
ใช้เลขบัตรประชาชน
ไม่ต้องใช้บัตรประชาชน ใช้แต่เลขบัตร
ได้
โอเค นะครับ อย่างที่เราทราบมานะครับว่าเซเว่นเนี่ยวันนี้จ่ายไม่ได้ทั้งวันเลย ใช้บัตรประชาชนเทสโก้โลตัสเนี่ยไปจ่ายมาแล้วใช้บัตรประชาชนนะครับ ส่วนบิ๊กซีเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ ใช้แค่เลขบัตรเรากดเอาเลยใช่ไหมครับ
อ่าลูกค้าแจ้งได้
กดเอากันดีกว่า
ได้ไม่ลูกค้ามันต้องแจ้งอะ
อ๋อแจ้งงั้นเดี๋ยว ตอนที่แจ้งนะครับสามหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดเดี๋ยวไม่ต้องถ่ายนะครับ
สามหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ด
ศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
ศูนย์เก้าหก แปดสองสองอ่ากลับมาได้เลย
เบอร์ติดต่อค่ะ
ศูนย์แปดสี่ สามแปดแปด เจ็ดสี่ห้าหก
เบอร์เจลน้องอ่ะ มันกดไม่ได้อะไรไม่ได้เลย ของลูกค้ามัน
โอเค เป็นอาร์อาสุดท้ายเป็นแปดศูนย์หก ครับ สามหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าหก แปด ครับอ่ากลับมาได้เลยครับ นี่นะครับมามาถ่ายหน้านี้ด้วยก็ได้ นี่นะครับเขาก็จะมีเมนูให้เราดูนะครับ เป็นเลขที่บัตรประชาชน พอเขาคีย์เสร็จก็จะมีขึ้น นี่นะครับ
ของลูกค้ายอดหกสิบ
ครับ ก็งวดนี้เห็นไหมครับ ชื่อผู้ประกันตนเป็นชื่อพี่สาวนะครับ งวดเขาก็รู้เลยตะกี้เราจ่ายเดือนแปดไปแล้วเขาก็จะว่าจ่ายเดือนเก้านะครับ แล้วก็ยอดหกสิบนะครับ ทางเลือกที่สองจำนวนเงินหกสิบบาทนี่นะครับ พี่หมอเตรียมเงินไว้แล้วนะครับ หกสิบบาทเดี๋ยวได้ใบเสร็จนะครับ โอเค เราก็จะเก็บใบเสร็จไว้นะครับ จ่ายทั้งหมดให้กับพี่สาวแล้ว ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับ ครั้งแรกจ่ายที่เซเว่นครั้งที่สองจ่ายที่โลตัส ครั้งนี้มาจ่ายที่บิ๊กซีครับ บิ๊กซีจ่ายได้ครับ ตู้บุญเติมวันนี้จ่ายไม่ได้ ครับ เรียบร้อยขอบคุณนะครับครับ มา นี่นะครับ เป็นสลิปของบิ๊กซีครับ
อันนี้ได้ค่ะ
ขอให้ทุกคนไปไปจ่ายได้นะครับ ที่เทสโก้โลตัสและบิ๊กซีครับ